ชื่ออธิสันสุภเลิศหิรัญชัยนะครับ ปัจจุบันก็คือนำเข้านะฮะสินค้าโมเดลรถและเครื่องบิน ก็ได้ผลกระทบจากการที่ลูกค้าซึ่งเป็นต่างชาติเนี่ยไม่ได้เข้ามานะฮะโดยเฉพาะที่นี่ที่ MBK เนี่ยลูกค้าต่างชาติจะครึ่งหนึ่งนะฮะลูกค้าต่างชาติลดลงยอดขายลดลง เราจะต้องใช้เงินหมุนเวียนตลอดนะฮะเราสั่งของล่วงหน้าประมาณ 4-5 เดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นของที่เรา สั่งเข้ามาในวันนี้ก็คือสั่งย้อนหลังแล้วก็ต้องจ่ายอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปิดร้านไปประมาณ 4-5 เดือนเราก็ไม่มีรายได้แล้วก็ได้เงินตัวนี้เข้ามาหมุนเวียนในการชำระค่าสินค้าก่อน ก็ขอบคุณแบงก์ SME มากนะครับที่มีโครงการสินเชื่อ Power เพื่อวันใหม่สำหรับร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมครับขอบคุณมากครับมันช่วยได้มากเลยครับ